ติดตามข่าวเด่นประเด็นใต้กันต่อครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาค 4 ประชุมขับเคลื่อนดำเนินงานบริหารจัดการน้ำศูนย์ส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้และประชุมติดตามสถานการณ์น้ำประจำวันด้วยนะครับ โดยการสรุปผลการประชุมได้มีการคาดการณ์แนวโน้มความเสี่ยงในวันที่ 3 ธันวาคมนี้สถานการณ์ปัจจุบันในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งประกอบกับมีน้ำทะเลหนุนสูงในวันที่ 4 ธันวาคมรวมทั้งเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่ริมแนวชายฝั่งทะเลของจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสกรมชลประทานได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำในบริเวณที่มีความเสี่ยงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยงดการระบายน้ำในวันที่ 3-4 ธันวาคมและจะระบายน้ำในอัตรา 5 ล้านลูกบาศก์เมตรในวันที่ 5-6 ธันวาคมกรมประชาสัมพันธ์เขต 6 เพิ่มความถี่การแจ้งเตือนไปยังเครือข่ายหากมีสถานการณ์วิกฤตและก็จะมีการปรับผังรายการแนะนำเสนอการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานต่างๆโดยจะตั้งกลุ่มไลน์สื่อกลุ่มประชาสัมพันธ์ภาคใต้ หากมีกรณีฝนตกหนักและมีความเสี่ยงน้ำหลากดินถล่มให้ผู้แทนกรมทรัพยากรธรณีร่วมประเมินสถานการณ์และพื้นที่เสี่ยงและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้กลุ่มไลน์ศูนย์ส่วนหน้าภาคใต้เป็นช่องทางเพื่อการสื่อสารแจ้งเตือนภัยเพื่อแจ้งเตือนไปยังหน่วยปฏิบัติและพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
เป็นการบูรณาการนะครับของหลายๆหน่วยงานในการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนกันด้วยนะครับ